สวัสดีค่ะ วันนี้ครูนุ่นตัวกลมชวนสร้างสื่อนะคะ ก็มาพบกับ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามทุกท่านแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะคะ ในการทำเอกสาร Microsoft Word นะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจอปัญหาที่เราไม่สามารถลบหน้าว่างได้นะคะ เช่น เราเอาเมาส์ไปคลิกที่แผ่นว่างๆไม่ขึ้นอะไรนะคะ มาแผ่นที่สอง ก็ไม่ขึ้นอะไร แต่เราไม่สามารถที่จะ ลบคลิกขวาหรือลบอะไรใดๆได้เลยเนี่ย เรามีวิธีการลบหน้าว่างที่เราไม่ต้องการออกนะคะ วิธีการก็คือ ให้เราค้นหาหน้าที่เราจะลบนะคะ อย่างหน้านี้คือหน้า สิบสาม หน้า สิบสาม หน้านี้นะคะ จากนั้นนำเมาส์ไปคลิกที่ว่างหนึ่งครั้งนะคะของหน้า แล้วกด คอนโทรล จี หลังจากที่ คอนโทรล จี ปรากฏแล้วนะคะ ให้เราพิมพ์คำว่า backslash อ่า backslash ตัวนี้นะคะ backslash page ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรา คัดลอกตัวใหญ่ๆให้ดู นี่พิมพ์ตัวนี้นะคะ พิมพ์ตัวนี้ลงไปในช่องนะคะ หลังจากนั้นอ่า หลังจากนั้นนะคะ ก็ ทำการ คลิกคำว่าไปที่ หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็กดปิด จากนั้นกด delete ค่ะ นี่อ่า เรามาดูว่าหน้าหายไปไหม นี่นะคะ หน้าหายไปแล้ว เอาไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสำหรับเทคนิคดีๆในการใช้งาน Microsoft Word Excel แล้วก็การเขียนโปรแกรมรวมไปถึงการใช้งาน ตัดต่อคลิปวิดีโอหรือใดๆนะคะสำหรับครูและนัก จัดการศึกษาทุกท่านค่ะ วันนี้ครูนุ่นตัวกลมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ